สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเรามีสายยุโรปอีกหนึ่งคันต้องบอกว่าวัยรุ่นนิยมมากนะฮะสำหรับ
ใช่
บี เอ็ม เอฟ สามสิบคันนี้ทำอะไรบ้าง
อ่า คราวนี้ทุกอย่าง
อ่า
มี part ก่อนเลย
อ่า
part ทำเป็น M
อ่า
อ่ามีล้อแม็ก
อืม
นะครับมีช่วงล่างอีกช่วงล่างคือเปลี่ยนโช้คใหม่
อ่า อ่า
สี่ต้นเป็น strut ปรับเกลียวเป็น
อ่า
แก๊ปเลย
อ่าโมเยอะละเดี๋ยวไปรอชมมันเดี๋ยวปะ
อ่า ไป
อันนี้เหรอที่บอกว่าชุด part M เนี่ย
อันนี้คือ part เดิม
part เดิม
เอาเอาออกนี่ part M ต้องตรงนี้
คือ part แท้เนี่ยเอาออกหมดเลย
ใช่
แล้วเรามาใส่ part M
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปดูงานหน่อย เป็นยังไงเนี่ยโหแบบเพราะว่าเราเมื่อก่อนเราก็เคยใช้รุ่นนี้เนาะแต่ก็หลังๆก็เลยรู้สึกว่า
ใช่ครับ ถือว่ามันรุ่นนี้มันหล่ออมตะจริงๆ
เออแล้วขับดีไหม
ขับดี
ขับดีเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่บงใส่เบรกเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวไปลอง
อืม
test กันอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่า
ก็เบื้องต้นคันนี้นะครับเอ่อที่แจ้งไว้เป็น part M
ใช่
นะฮะเป็น M
เป็นของใหม่นะ
อ่าของใหม่
บอกเลยของใหม่แล้วที่สำคัญเลยแท้ๆเลยนี่ฝากระโปรงฟังเสียง
บางๆเลย
อ่าไม่ใช่ไฟเบอร์ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะครับ
คืองานเหล็กเหมือนเดิม
เป็นงานเหล็กเหมือนเดิมด้วย แล้วไม่น้ำหนักดู
อ๋อ หนักเหรอ
เบา
อ๋อ
เบามาก
เออเอ้ยตะเข็บมีมาครบเลยนะ
อ่าดูดู นี่ตะเข็บเดิมๆเห็นไหมตะเข็บ
อืม
ตะเข็บเหมือนโรงงานเลย
คือจริงๆต้องบอกว่าคันนี้รถไม่ได้เกิดอะไรเลยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรเลยเพราะว่าที่เราเอามาให้ดูเนี่ยคือหน้าเนอร์ในนี่คือแบบโอ้โห
ใช่ครับ สวยหมด
สวยกิ๊บอ่ะ
แต่อยากแปลงเป็น M ให้มันหล่ออ่ะ
เออ
อ่านี่ฝากระโปรง
อยากใช้คำว่าให้มันเป็นแบบวัยรุ่นดีกว่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวขับ บี เอ็ม เดี๋ยวหาว่าเอารถพ่อมาขับ
อ่านี่
อ่า
มีช่องลมสบาย
เอ้ยคันคันนี้โหนกไม่เหมือนคนอื่นเขานะโหนกใหม่
ไม่เหมือน นะคือมันจะสูงกว่าปกตินะ
โหนกใหญ่กว่าเดิม ใช่
อ่าแล้วก็กันชนหน้า
แล้วก็ ชนหน้าโหชุดเต็ม
ใช่กันชนหน้าพวกนี้มีช่องลมทุกอย่างครบ
มันแตกต่างของเดิมก็คือมันจะเตี้ยกว่าเดิมนะ
ใช่ครับเตี้ยกว่าเดิม
อ่า
แล้วยังมีของแต่งอีกนะถ้าไม่พอมีลิ้นอีก
อ่า มีลิ้นนี่โหคราวนี้ไม่ต้องไปไหนกันเกตดินอย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่บังโคลนหน้าแตกต่างของเดิมยังไงใช่ไหม
อ่า อ่า
นี่
อ๋อ
ช่องลมนี่ นี่มีช่องลมตัวนี้เพิ่มขึ้นมา
เขาเขาเป็นการเว้าระบายลม
ใช่ครับแล้วทุกอย่าง เข้ารูปครับ
ตอนนี้เรา fitting แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปไปขั้นตอนในการจัดเอ่อไปเรื่องงานสีอีกทีหนึ่ง
ใช่
นะครับแล้วก็เห็นล้อก็เปลี่ยน
ล้อก็เปลี่ยนครับ
อ่า
แต่นี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์เพราะว่ายังขาดเบรกอยู่
อ่า
อ่ามีเป็นเบรกคันนี้เป็นเพิ่มเบรก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราพา
M ขึ้นมา
เดี๋ยวเราพาไปชมเพราะว่าเบรกเมื่อกี้
ใช่
เอามาแล้วแล้วเรา ทีแรกมาเป็นสีแดงรู้สึกว่ามันกลืนกับรถไปเดี๋ยวเราไป
อืม ใช่
ไปดูในห้องพ่นอีกทีหนึ่งเราเลือกพ่นสีใหม่
อ่า ล้อเสร็จ ยังไม่พอมีชุดโช้คอัพ
โอ้โหโช้คของยี่ห้ออะไรครับ
อ่าโช้คอัพอันนี้เป็นยี่ห้อแก๊ป
แก๊ป
อ่าสามารถโหลดและขับนุ่มนวลได้
อืม อ่า โอ้โห
อ่าใครบอกว่าโหลดกระเด้งไหม
เออ
นุ่มนวลแน่นอนอันนี้
อ่าเพราะอันนี้เราใส่มาหลายคันแล้วเนอะ
อ่า ใช่ครับ
ดูด้านหลัง fitment ด้านหลังหน่อยครับ
นี่มีบันไดด้วยนะแต่บันไดยังไม่ได้ใส่อ่า
สเกิร์ตบันได อ่า
มีกันมีด้านหลังก็นี่ครับโช้คเป็น strut ปรับเกลียวเหมือนกัน
อ่า
สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็กันชนหลัง
ชุดชุด part หลัง
อ่า กันชนหลังก็ที่จะที่ต้องแก้มีอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยกันชนหลังเนี่ย
ครับ
ท่อไอเสีย
อ๋อถ้อยเสีย
อันนี้เราปล่อยห้อยไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวต้องทำท่อใหม่นะครับทำเป็นท่อคู่ก็ได้
อ่ารุ่นนี้จะเป็นท่อคู่
อ่า นะครับรูเซ็นเซอร์มีให้เรียบร้อย นะครับทุกอย่างเข้ารูปสวยครับ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวไปรอชมอีกทีหนึ่งคือ ขั้นตอนในเรื่องงานสีแล้วก็
ใช่
fitting ตอนรถเสร็จนะครับใครที่กำลังติดตามเดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าลงพื้นแล้วคันนี้มันจะหล่อแค่ไหน
ใช่ รับประกันความหล่อ
ไป
Three days later.
หลังจากที่เราได้ประกอบ fitting รถทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับนี่วันนี้ครับพามาชมชุดหน้าสวยๆนะครับสำหรับชุด บี เอ็ม คันนี้จะขาดหน้ากระจังนะครับเดี๋ยวลูกค้าต้องไปจัดการใส่ต่อนี่ทรงสวยๆฝากระโปรงชุดกันชนชุดบังโคลนเห็นไหมครับนี่วันนั้นมาเป็นสีดำอยู่เลยนะวันนี้จัดเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็นทรงรถที่มันเตี้ยๆนะครับหมอบๆแบบนี้นะครับคันนี้จัดเป็นโช้คแก๊ปนะครับอ่าแล้วก็มีปรับ strut ให้เตี้ยลงนะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่ตรงนั้นครับล้อนะครับเป็นล้อ บี บี เอส นะครับแล้วก็ชุดเบรกนะครับเป็นเบรก M คันนี้ในชุดเบรกเนี่ยจากเดิมมาเป็นสีแดงเราเปลี่ยนฮะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทำกันว่าทำอะไรบ้างครับ เมื่อกี้ที่เราได้เกริ่นไว้ในเรื่องเบรกนะฮะนี่
เบรก อืม
ของเดิมทีแรกเป็นสีแดงนะครับในตัวนี้เป็นเป็นเอกเบรกเอ็มเพอร์นะครับก็เลือกเป็นสีทองเพราะว่าเราต้องการให้ตัด
ใช่ ใช่
concept กับรถให้มันมีแดงด้วยมีทองด้วยแล้วก็ล้อดำใช่
ใช่ รถสีแดงเป็นล้อดำเบรกสีทอง
อ่ามันจะได้แบบ
อ่า
ออกมาแบบสวยๆเนียนๆนะฮะ
ใช่ครับสามารถสั่งเบรก custom ได้อยู่แล้วสั่งสีเบรกได้อยู่แล้ว
ใช่ต้องบอกครับว่า ทำกับเรา
อืม
ได้ทุกอย่างครับได้ตั้งแต่งาน body ช่วงล่าง
ครับ
ไปถึงเครื่องยนต์
พูดคำเดียวเลยว่า one stop service
นั่นแน่ไปเดี๋ยวไปชมตอนเสร็จอีกทีหนึ่ง ด้านหลังนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่เราให้ดูด้านหน้าไปแล้วด้านหลังเห็นไหมครับชุดกันชนนี่ชุด M เนี่ยมันก็จะเตี้ยๆนะครับ diffuser หลังนะครับนี่แล้วก็ชุดทรงล้อด้านหลังเห็นไหมครับเบรกนี่ ก็จัดมาได้เต็มองค์ประกอบเหมือนกันนะครับล้อยาง fitment รถเนี่ยแน่นเปี้ยเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจนะครับในการทำรถสักหนึ่งคันนะครับเราเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจวันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับพี่ท็อปนะครับเต็นท์ จิปปะทะคาช็อปนะครับอยู่รัตนาธิเบศร์นี่อันนี้เห็นบอกนะครับว่าเขาทำขายนะครับดูแต่งในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับตั้งแต่ต้นคลิปของใหม่หมดทุกจุดนะฮะใครที่สนใจคันนี้กำลังหา บี เอ็ม สักหนึ่งคันนะครับติดต่อพี่ท็อปได้เลยนะครับแล้วก็เต็นท์จิปาถะคาช็อปนะครับวันนี้ทาง เจ เอฟ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตาม ก็กดติดตามกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามในช่องเพจวันนี้ เจ เอฟ ขอบคุณครับ